สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับมาพบพ่อกับ บ่าวพอเพียงนะครับเนาะพามาเบิงพามาอยู่กับตลาดนัด บ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ตรงกับเช้าวันอังคารพี่น้องที่ 18 มีนาคม 2568 ครับพี่น้อง พามาเบิงเด้อ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดชุมชนครับเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะพี่น้องตรง ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิตาโตนครับใกล้ๆกับราชภัฏนี่แหละครับ เปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครับ เป็นตลาดชุมชนครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในว่าราคาที่เป็นยังไงครับผมไป ครับถ่ายบรรยากาศเบิ่งครับ ห้อยกับเอางัวเอาควายเข้ามาขอลองคิดถ่ายบรรยากาศอากาศดีครับชุ่มเย็นครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งงัวของผมมาครับอ๋อ ครับมาเพิ่งพ่อของพ่อมา ผมมาได้มาสองตัว ผู้บ่าวตัวหนึ่งผู้สาวตัวหนึ่งตัวเนี่ย แม่นบอกครับพี่นาง เอาพี่นางเปิดตั้งใดเนี่ยพี่นาง
อันนี้ 20,000อันนั้น15,000ตัวแม่15,000ตัวผู้20,000
ตัวผู้ ตัวนี้20,000เดียวตัวเนี่ยโอ้
จ้าต่อได้อยู่ดอก
ตัวนู้นตัวเมียตัว15,000โอ้ อันนี้ครับสูงกับประมาณ135ได้บวกลบครับตัวผู้15,000เนาะพี่นางเออตัวผู้15,000
หัวหลานดิ หัวหลานมาขายดิ
บ่ฉันซื้อมา
ขายก็ได้ก็ได้ที่หัวหลาน
หัวหลานนั่น
เอาเทียบเบิ่งราคาเด้อครับเด้อนี่ตัวผู้ก็แข้งขาดีอยู่ครับเนื้อหนังก็ดีอยู่ หนาลึกอยู่ครับเนี่ย หัวมะโล้นดอก เอาตัวนี้15,000ครับเนี่ย สีแดงๆดีๆงามๆของเราเนี่ยครับ ฮะ เอาตี ต้องเอาเนาะ
จะไปฟังด้วยแม่เอ้ยแม่ที่เบิ้งคิดนะ
สองตัวก็25,000นั่นละต้องเอา
ว่ามาส่งแม่อีกแน่ลูกว่าจะว่าอีก
เอาครับเดี๋ยวเบิ้งแข้งขาดีอยู่ตรงนี้ตัวนี้ตัวห้องไว้15,000ครับตำนี้บ่มีดอกว่านี่ แข้งขาดีเป็นเชือกบอลเราตัวนี้เอาพอมา
เขาให้แล้วฝนตะพาย
ส่วนเขาให้แล้วเนาะ คุ้นดีอยู่เนาะพอมา ตัวนี้15,000แม่นบ่พอมาตัวผู้รุ่น20,000เอาบอกเบอร์นะพอมา
0833816822
พอมาบ้านบางน้อยเอาพาขึ้นเบอร์ทั้งหมดให้นะครับเด้อวันนี้ เอาพี่น้องเนี่ย เบิ้งทางหลังให้นะครับเด้อนี่ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวแม่ครับ นี่ครับห้องไว้15,000ครับเบิ้งข้างบนอันนี้ตัวผู้เราห้องไว้20,000ครับ เบิ้งมุมสูงครับพี่น้องเนี่ย ถ่ายให้เบิ้งชัดๆครับเบิ้งหลังเบิ้งกกหางครับ เอาเบิ้งสันเอาเด้อในห้อยเอ้ยผู้ใด เบิ้งเก่งอะครับนี่เอา
เงื่อนไปพุ่นเนาะ
พ่อกับน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาชุดแดง
ครับชุดแดงหัวกระแดง
เสื้อแดงเกงแดงหัวกระแดง
ครับหัวกระแดง
ราคาแดงวะ
ราคากับบ่แดงครับราคาพอปานกัน
เป็นราคาสีเทาดิ
ครับ
<laughs> จากเทาเลยเนี่ย
เพื่อนได้35,000เซนเมตรเนี่ย
ห้องเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว33นะเพื่อนห้อง 35 ลงมาเรียกมา
โอ้ 33 33ใบเทา
ลงมาเรียกมานะครับ
33,000เดีย
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับห้อง35ลงไปเพื่อนละ3,000ยังกันอยู่เลย้
โอ ลูกตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ลูกตัวแรกครับหัวลูกแรก
ตัวแรกลูกตัวไหน
ลูกพ่อบ้านครับ
ลูกพ่อบ้านโอ้
เก่งครับลูกเก่ง
เก่งเนาะให้ลูกเก่งเนาะ แม่สูงมาไดเนี่ยฮะแม่เขา
150เรื่อง
เนาะมีอยู่เนาะ
ครับ
ครับแต่บ่ได้เห็ดเขา
ครับบริเวณเขาครับ
นี่เขาเรียกว่าแม่สดลูกสวยตัวนี้เนาะพอมาเนาะพอเนาะพอเนาะ
ครับ
แม่สดลูกสวยเอา เนี่ยลูกสาวลาเพื่อนนะตัวแม่เด้อครับเนี่ย
แม่ครับคุณยัง
ลูกสาวแรกลูกสาวกุ๊ก
ลูกประมาณ
<laughs>
เดือนครับประมาณเดือนลูกกัน
เนาะเหรียญต้นๆบ่ถึงเหรียญหรอกมั้งนี่เหรียญนั่นละ
ครับประมาณเดือนไรเดือนครับ
กำลังงามเลยเนี่ยหนังหน้าหนังกำลังมาเนาะ
ครับ ผมได้3,000ครับ
33,000ห้องไว้เนาะ ตัว
บอกครับว่าที่เอา33,000แล้วห้
เอาบ่ให้เขาต่อจังน้อยดีตัวเนี่ย
อง35ผมลงมาเลยไหมครับ
บ่ต่อ
ค่า
บ่ให้เขาต่อจังน้อยดี
ตัวอยู่ครับเพื่อนให้30,500อยู่เดี๋ยวนี้ลงมาเพื่อน3,000ตอนนี้
เอา
ห้องหลังกันนั้นลงมาค้ากันอยู่
เอาบอกเบอร์
0935512631ครับ
พ่อกับน้องเนาะ
ครับนี่กับแมนครับ
ต่อเอาอีกเนาะ
นี่กับแมนครับคนนี้กับแมน
เอาคนนี้ครับแมนเดี๋ยวเรื่องคุณก่อน
ด้านหลังนะครับ แมน โอ้หัวน้อยน้อย ไม่เท้าแมน
แข้งหลัก
16,500ไม่เท้าน่ะ16,500ลงมาแต่ไหนกัน
แม่จะได้ล้ามนี่แต่เลี้ยงเนาะ
เนาะ เนาะ
ลูกตัวนี้
ลามดี
ลูกก็ตุ้ยดีวะ
มีตำหนิ ลูกสดดีตัวแม่สด
แม่ก็สด คือเสียเป็นแต่เลี้ยง
มักบ่ออม
มัก
มักบ่ เอาบ่
<laughs> บ่ทันเอาแล้วมันอยู่ในคอกหลายหรอ
มันติดราคากันอยู่ดิ
เอ้ยหัวสิลามเปลี่ยนดังบาดเนาะ
เชือกมันเพิ่นบ่นั้นเนี่ยเพิ่นบ่ได้อันเขาเพิ่นบ่ได้เคียงเขาให้มันตัวเนี่ย
ครับแม่น
ต้องปล่อยออกมาจากน้อยมันลาม
ไปงาน งานเข้ามาอีกหน่อยเนาะอย่าดังน้อยนึงวะ ลูกตู้ดีแท้ ดังอยู่ยุดีแต่ลูกผมผ่านว่ามันอยู่ดี
ครับ เชือกมันเขาหน่อยนึง เชือกแนวนี้มันเป็นมันบาดน้ำเลยเนี่ย
แม่น
อ๋อครับถามหาแล้วครับเด้อเนี่ยของบอกกับน้อง
1,500ครับเนี่ย
เอานี่คันนึงครับ อันตัวหน้านี่ตัวสีลายนี่เท่าไหร่เนี่ย
16,500 ครับ 16,500ครับ
16,500 อันนี้เด้
ตัวท้ายนี่25,000ครับ
ตัวไทย25,000 จะ
ท้องครับท้อง4 เดือนแล้ว
ฮะ
ท้อง4 เดือนแล้วตัวท้ายนี่
ท้อง 4 เดือนโอ้ เอาคันนี้บอกเบอร์อีกด้วยคันเนี่ย
0935512631ครับ
เอามาสองคันเลย
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาด้วยเนี่ย
ครับครับครับ
แน่นอนแท้เอาครับในห้อยใหญ่ครับเราเป็นเจ้าของตลาดนั่นเลยครับเด้อเนี่ยตลาดนัดบ้านเข้าครับพรุ่งนี้ก็เปิดเนาะพ่อขน้องเนาะ
เปิดครับเปิด
เปิดทุกปกติทุกเมื่อทุกวันพุธกับวัน
เอาครับ
เอาครับเอาตลาดนัดบ้านพุธบ้านขาวครับ เราเอางัวมาตลาดบ้านนาฝายน้ำมือเนี่ย ตัวนี้16,500ตัวนี้20,000
5,000ครับทองไว้ครับ
20,000กับ5,000ลองไว้ท้อง4 เดือนเดียว
ทอง4 เดือนครับ แต่เพื่อได้20,000กว่าอยู่หรอกมันขาย
เพิ่นให้20,000กว่าท่านขายว่าได้ท่านชัว
อาจจะบ้าเลี้ยงไก่แท้เนี่ยที่เอากับรถไปเรียกไปสู้ไม่ได้สวยอ่ะ แล้วเมียที่ยาก ของเนี่ยที่ไปใช้ไปสู้ไม่ได้สวยนะก็จะเอาอ่ะ
เป็นท้องแรกเดี๋ยวพ่อ
ฮะ
ท้องแรกเดี๋ยวตัวเนี้ย
พอท้องสองครับ
ท้องสองเนาะ
ตัวแรกเอาไปขายลูกเพิ่นตัวผู้ ไอ้กับน้องกันเลยเนี่ย
มาข้อของพ่อเขียน พ่อเขียนได้มาจากตัวเนาะมูเนี่ย
มาหาครับกูขายสองคน
โอ้หมานสองตัวแล้ว อันหัวโล้นนี่เป็นแม่ลูกเดียเนี่ย เป็นลูกแรกที่พ่อเขียนเป็นลูกแรกเดี๋ยวตัวเนี้ย ผู้สาวมีลูกแล้ว ผู้สาวมีลูกแล้วหัวโล้นๆสูงประมาณ140ได้อยู่ครับ เราตกน้ำเลี้ยงอยู่โลกกินนมเนาะ ก็ตัวแดงๆนะครับลูกเขา ลูกเป็นตัวผู้ตัวแม่อะไรเนี่ย ลูกตัวผู้ตัวแม่ ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่ถึงพ่อ โอ้ลูกตัวผู้บ่ได้อะบ่ได้เบิ่งทางหลังมัน เนี่ยครับลูกเขา แม่เขาตัวแดงเนี่ยครับนี่มาหากันแล้ว
เดี๋ยวไปหาลูกหาแม่มันก่อน
เอาได้แล้วเหรอครับพี่ ได้แล้วเหรอครับ
ไปหาแม่มันให้เนี่ย
ครับได้แล้วได้แล้ว เปิดเท่าไหร่แม่ลูกคู่คุ้มเนี่ย
19,500ครับ
19,500ตัวขาวนี่เด้ตัวสีนวลนวลนี่เด้
โอ้อีนวลนี่12,500
12,500ไอตัวพุ่นเด้ตัวหลัง ตัวหลัง ตัวนี้
หลังนี่14,500ครับ
14,500เป็นแม่สาวสิตัวเนี้ย
เป็นแม่สาวเนี่ย เลี้ยงได้เนื้อได้ ก็คุยกันได้
สีแดงดีเนาะ
แดงดีสดเลย
ล่ามเชื่องล่ามได้
โอ้ช่วงในเชื่องล่ามได้
เป็นสาวเป็นสาว
เป็นสาว
สาวใหญ่
สาวไงด่วนครับ
สูงพร้อมทับแล้วตัวนี้เนาะ
พร้อมครับเลย
14,500ป่ะติ
ครับ14,500
โอ้แข้งขาดี
ต่อตามกันได้
โอ้ยตำหนิ
เครื่องดำ
ไม่มีตำหนินะพ่อ
เครื่องดำ
เครื่องดำเนาะ
บ่ทกบ่ถอน
บ่ทกบ่ถอน
ข้าง
บ่มีตำหนิ
ครับเนื้อได้
เอาบอกเบอร์ ครับ
0884836088
0884836088เนาะ
ครับ
อันสองตัวนี้ห้องไว้แต่แม่ลูกนี่ห้องไว้19,000
ครับ 9,500 19,500ครับ
มี500บ่ 9,500ครับเอาครับ
อยากเอาลูนมาไกลๆนั้นงามๆตัว
ครับ
ยืนดีครับ
เอาโทรหาเราเลยครับเด้อเนี่ยของพ่อเชียนครับ เอาครับมือเนี่ยครับถ่ายให้เบิ้งชัดๆนี่ของพ่อเชียนเด้อ FC ของพ่อเชียนก็ โทรหาเราแล้วครับเด้อนี่ตัวนี้หัวโล้นนี่ตัวที่หนึ่งหัวโล้นนุ่นลูกเขาอยู่พุ่นตัวที่แดงๆพุ่น 19,500นี่
ลูกตัวแรก
ครับลูกตัวแรก
สวนครับละ
ครับ ตัวกลางสีนวลๆนั่น2,000 12,000ครับแล้วก็ตัวท้ายแดงๆผู้สาวนั่น14,000เตี่ยพ่อ
ครับ4,500 4,500
14,500เอาเนี่ย เอาครับเบิ้งเบิ้ง เบิ้งหลังเบิ้งสวง ตัวนี้เราตกน้ำเลี้ยงอยู่นะพ่อเชนเนาะเอาโทรหาแล้วครับเด้ออยากได้ครับ
หน้าดีโพด แม่ลูกเครื่องดีพร้อม เปลี่ยนเขาไหมซื้อเขามันกิ้วแล้ว
อ๋อครับนี่ไทยบรรยากาศเบิ้งครับวันนี้ก็มีไทยบ้านเขามาซื้อกันอยู่ครับ สวัสดีครับพี่ได้อะไรมาเนี่ย ได้อะไร
Rồi bưng xì xì chứ nhăng mít
มี ไหม มีไหม
lì nâng con xì nâng lai.
โอ้อันนี้พี่เวียดนามครับเพิ่นมาอยู่ชัยภูมิเด้อเนี่ยเพิ่นมาซื้องัว ยังไม่ได้ตีมือเนี่ย
คุยกับเราเด้ออันเนี่ยคุยกับเรา
บ้านอยู่ไหนเนี่ยพี่ บ้านอยู่ไหน พักอยู่ไหน
อยู่นะไฟเนี่ย
อยู่หน้าไฟเนี่ย ครับครับ มันยังไม่ถูกตาเนาะวันนี้เนาะครับเราเก่งอยู่นะครับพี่ยังก่อนชื่อยังก่อนพี่ยังก่อนพี่ชื่อพี่ยัง
Giờ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเงียเงีย
ชื่อเงีย ชื่อเดียครับพี่แกชื่อเดียครับนี่ เรามาประจำนี่แหละครับเรามาเบิ่งเก่งๆนี่นะครับเราเบิ่งเนื้อเก่งๆ <laughs> เอาครับขอบคุณครับผม
เจ้าเห็นเจ้าหาเลยมาโบชื่องัว
อะผมมาเหรอ โอ้ผมก็มาอยู่ผมยังคนรถผมนี่ ขายไปแล้ว ครับ
เจ้าใช้รถผู้ใดน่ะ
รถผู้ใหญ่บุญนะ
นี่กำลังขายกันอยู่เนี่ย โอ้หลายตัวตั้งหมดเนี่ย ขายแล้วเตี๋ย
ขายให้
เอาได้ขายกันแล้วเอาเดี๋ยวค่อยคุยกัน ไทยงัวก่อน มาพ้อกันอยู่ตลาดบ้านนาฝายเนาะให้เว็บเนาะ ได้อย่างมาเนี่ย
ไอ้หัวปูกับหัวไทยน้อย
หัวผู้เบา จักปีแล้วเนี่ยห้อย มันจักปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ เปิด
18,500
18,500อ๋อเนี่ยครับแต่สายเนื้อนะสายเนื้อสายขุน ตัวน้อยเนี่ยตัวน้อยเนี่ยให้เว็บ
ตัวน้อยว่าตัวละ6,500
ตัวน้อยนี่ก็สายเนื้อตัวผู้กันตัวเนี่ย6,500เอา ให้เว็บบอกเบอร์เนี่ยเอา
080
080
7320
7320
774
774ห้อยเว็บเอาโทรหาแล้วครับเด้อเนี่ยครับ ขาย เออ เอาหนึ่งของผูตัวนี้ครับ นี่เรามา18,000นี่เราหกไว้6,000ผู้น้อยไทยกระจรสายไทย คุณแม่ได้อย่างมาเนี่ยผู้เบาเตี่ย
จ้า
เตี่ยโอ้เท่าไหร่เนี่ยแม่ ห้องมาเท่าไหร่เนี่ย
ห้องไว้17,000
17,000เนาะโอ้สายเนื้อ
ต่อได้อ่ะ
ตัวได้อีกโจ้มันบ่
ต่อได้
มันมีตำรวจดอก17,000ครับห้องไว้ครับ บรรยากาศครับกำลังซื้อกันอยู่ครับเนี่ยกำลังซื้อกำลังหากันอยู่
ตัวต่อเลย
ถ่ายบรรยากาศได้พี่น้องเด้อ พ่อเนตรสวัสดีครับผม
ครับผม
มาสวยดิมื้อเนี่ย
ครับมาสวยข้าวหมูเพิ่น
มาสวยก็ได้ขายเก่าละเอ้า
ครับ
ไอ้นี่อะไรเนี่ยผู้สาวผู้บ่าวเนี่ย
เอาตัวละ12,000
เป็นแม่ลูกสิจังได
อันนี้บ่อันนี้ แม่ห้าง
อันนี้ห้างลูกเนี่ย
อันนั้นแม่สาว
โอ้อันนี้ห้างลูกมีลูกทีนึงแล้วดิเนี่ย
ครับ
มีลูกที่แรกลูกที่ไหนที่ขายไปนะ
ลูกแรกครับ
เราติดน้ำจอยอยู่หน่อยนึงเนาะ
ครับ เราขาดน้ำเลี้ยงตัว
ไปเลี้ยงจากน้อยอ้วนที่ทับที่นี่เนาะพ่อเนาะ เปิดเท่าไหร่ตัวเนี่ย
ตัวละ12,000 12,000
ทั้งสองตัวทั้งสองตัวเลยเตี้ย
ครับตัวละ
อันนี้ก็12,000ด้วยกันตัวละเนาะ
ครับ
เอาเบอร์มาแนะนะเพื่อพ่อ
เชิงอดนอนน้ำโอ้ไปวิเชียน
ไปใส่ ไปเฮ็ดหยังอ่ะ
โอ้ไปผู้น่ะล้มสัก
ไปใส่เขาไปส่งวัดเองเด้
เอาไปเอารถลูก เอารถขึ้นมารถหกล้อคันนั้นละมันบ่มีคนขับ
065-721-5539 065-721-5539เนาะพ่อเนี่ยจันพิมพ์เอา ตัวละ12,000เนื้อห้องไว้เด้อสองตัวครับตัวนี้สาวสิพ่อตัวมันสาวเตี่ย
ต่อรองได้ ครับตัวต้นสาว
ตัวนี้สาวตัวนี้มีลูกแล้ว
ครับมีลูกตัวนึงแล้วขายลูกหมดออก
ครับคุณตาเราดุน
เดี๋ยวเบิ่งคน
แล้วคนตาแหลกวัน
ครับ
เบิ่งนี่ตัวนึงอะครับ อีกตัวนึง ตัวละ12,000ตัวนี้แม่สาวโอ้บือเรื่องเราก็ยาวดีเลยเนาะ
ครับ
กินหญ้าคือกินหญ้าดีแท้เนี่ยพ่อเน็ต
ครับ
เอาขยับขยับขยับ
ครับถอยหลัง
อันนี้สายยังเนี่ยค่อยแหละ
เอานี่เสีย
เขาเอิ้นยังเนี่ยสายเนื้อเนี่ย
ฮะ มันรอด มันรอดเขา
งัวพิเศษงัวพิเศษ
มาเขา
อ้อหางกับบ่มี หางกับบ่มีด้วยเนี่ย
อ๋อมันต้องตามเงินมันเอาน่ะ ถ้าหลักเงินคือคนมากิน มาไก่แต่ว่าถือว่ามันอยากได้ถึงนะน่ะ
สายเนื้อเท่าไหร่เนี่ยเจ็ด
อ้าวอะไรเปิดอะไรเนี่ย
เรียกเท่านี้แหละตัวเนี้ย
ต้องเปิดอีกใช้ไว้เท่าไหร่
2,500ครับ
12,500สายเนื้อเนาะเอา ตีเนื้อครับ หนาดีอยู่ที่ของเราเยอะก็ได้เอ้า ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อเนี่ย เพิ่นบ่บอกเบอร์หรอกครับถ่ายเบิ่งเอาซื่อๆเทียบราคาเบิ่ง ราคานี่เขาห้องไว้ครับก็ต่อได้อีกอยู่ ก็บ่ถึง 2,500 หรอกครับเนี่ยบ่ถึง 12,000 หรอกครับแต่ก็รอไว้ซื่อๆ ก็จะมีราคาบ่งซื้อบ่งขายกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อราคาอยู่บ้านอยู่หยังจังไดก็พิจารณาเอาครับ
เขาโทรมาให้ไปส่งหัว
เอา
เออ
พ่อกับห้อยแบนบ่ว่าพื้นตะโดดแล้ว
ตัวที่แล้วเมื่อวานเนี่ย
มีแต่ขายแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อค่อยโทร เอา พ่อกับห้อยแบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อีหยังเนี่ยห้อยแบนเนี่ย เป็นสถานะอันใดเนี่ย
โอ้20,000นี่แหละบ่หนักบ่หนา
เตี้ย
งัวเลี้ยงก็ได้
เป็นงัวเลี้ยง
ท้องอ้อมน้อยๆท้องเดือนสองเดือนแล้วเขาว่า
มันมีลูก มันเป็นงัวแรกลูกแรกเตี่ย
ครับผมก็บ่รู้นะว่าแม่นลูกแรกอ่ะ
มันมีลูกไปแล้วนะแต่มีลูกก็เตี่ย
มีครับมี
โอ้แข้งขาดีตัวเนี่ย เป็นงัวสีขาวมุกเนาะ
งามอยู่ไง
สีขาวมุกสูงปานใดหลายปานใดนี่ฮะ140 45 40บวกลบเนาะ
120ไปถึงครับ ครับ
แต่เราบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
บ่เห็นครับ
เป็นบามันเนาะ เราจะคุ้นอยู่ตัวนี้ฮะ เอาบอกเบอร์แนวให้แบน
096 892 0849ครับ
096 ห้อยแบนเนาะเปิดเท่าไหร่ก็
ไว้20,000ครับ
20,000ถ้วนเนาะต่อรองได้อีกโอเค
ครับต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
กับไม่มีลูกเนาะสถานะ
ครับ
ทับไปแล้วทับไปเอ้ายังไม่มีลูกหรอกต้องเอาไปซ้อมอีกเด้เนี่ยแม่นบ่
แยกลูกไปเมื่อกี้นะครับ
บ่ มันต้องไปซ้อมอีกบ่หรือว่าทับไปแล้วนะ
ทับจักติดบ่ติดบ่กันบ่รู้กัน
ต้องไปสังเกต สัตว์อีกเนาะ
ครับ
เอาครับผมถ้าบ่คือดีก็แสดงว่าติดแล้วเนาะ
ครับ
ครับเอาเพิ่นว่าทับไว้แล้วเด้อแต่หันต้องไปเบิ่งอีกอยู่ครับ เอาครับขึ้นเบิ่งรายละเอียดอีกทีนึงครับทั้งเทิงครับนี่ เบื้องหลังหลังยาวครับประทัดหลังก็ดีอยู่ครับสี ข้างหลังเป็นสีดำๆเนี่ยเนาะให้ ครับ ครับเบิ่งรายละเอียดครับ เอาไปเลี้ยงเอาเด้อครับเด้อเนี่ย ตามได้อยู่ตัวนี้ถูก
ครับได้ครับ
โอ้ยใหญ่ดีเลยเนาะห้อยเนาะยาวเนาะ
ไง
ตาไปเก็บอยู่เนี่ย ต่อได้อยู่ตัว20,000นะ
ต่อได้อยู่ครับ นิดหน่อย
ตัวละนิดหน่อยสิบ่ได้ว่าบ่ได้ผ่านหลายสิ
บ่หลายบ่หลาย
เดี๋ยวจะขอจบคลิป ตลาดบ้านนาฝายไว้ท่านี้เด้อนี่เป็นของพ่อทอน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวน้ำครับพี่น้องวันนี้สวัสดีครับเอาเบิ่งให้เบิ่ง ไม่รู้ของพ่อทอนอะไรวุ้เนี่ย